นะคะครูก็สอนนะคะ เรื่องการกราบสามีกับนักเรียนของครูมาตลอดเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนชอบพูดหรือแบบคนในคลิปชอบพูดว่ากราบไม่ลงใช่ไหมคะกราบไม่ลงอันนี้ครูก็ให้เทคนิคสาวๆนะคะ วันนี้ก่อนที่จะมีสามีนะคะ อยากได้พ่อของลูกแบบไหนนะคะ เลือกที่ดีๆมาเลยนะคะ จะได้กราบกันได้แบบสบายใจนะคะ เพราะอะไรคะก็คุณเลือกมาไม่ดีเองนะคะ ก็เลิกก็เลิกไม่ได้อีกนะคะ เป็นคู่เวรคู่กรรมกันด้วยนะคะ แล้วคุณก็ไม่สามารถกราบเขาได้ วันนี้ครูก็เจอนะผู้หญิงคนหนึ่งบอกครูว่าไม่สามารถกราบเขาได้จริงๆนะคะ เขาเลวร้ายมากๆเลยนะคะ ด่าคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็ทุบตีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเลิกกันได้ด้วยนะคะทั้งๆที่เขาก็เป็นผู้หญิงที่สวยรวยเก่งแล้วก็ฉลาดด้วย แล้วก็เป็นคนที่ perfect ทุกอย่าง สามารถเลี้ยงตัวเองได้สบายๆ เพราะเงินที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็หามาด้วยตัวเอง แต่ไม่สามารถเลิกกับผู้ชายคนนี้ได้เลย แล้วก็กราบไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะครูก็เลยไม่รู้จะปลดล็อกยังไงนะคะ ก็เอาง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะท่านลูกๆนะคะ คนไหนยังไม่มีสามีนะคะ เลือกสามีดีๆนะคะ เอาเลือกพ่อพันธุ์ดีๆ ลูกเราก็จะได้โชคดีด้วยเนาะได้คุณพ่อเป็นที่แบบอย่างที่ดีนะคะ แล้วเราเองในฐานะเป็นภรรยานั้นจะได้กราบลงด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็หาให้ดีหาให้ถูกใจเลยนะคะ นะคะ เอาง่ายๆอยากจะคบกันกี่คนก็คบไปนะคะ แต่ถ้าเลือกเป็นพ่อของลูกเลือกดีๆนะคะ แล้วจะได้กราบให้ลงนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเช่นกันนะคะ วันนี้คุณจะมีกี่ร้อยกี่พันผัวไม่เป็นไรนะคะ แต่วันนี้ถ้าคุณมีผัวแล้วคุณก็ต้องมีผัวคนเดียวให้ได้นะคะ แล้วเป็นต้นแบบที่ดีให้ได้ เรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องอดีตปล่อยมันทิ้งไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีนะคะ แล้วมีอนาคตร่วมกันที่ดีกันนะคะ เพื่อสร้างสังคมดีๆให้แก่กันนะคะ